นี่แหละค่ะ คือ Penthouse on Ground ที่ Naz พูดถึงนะคะ ทุกคนคะ ในปัจจุบันมูลค่าที่ดินพุ่งสูงขึ้นมากๆเลยนะคะ ทำให้ครอบครัวยุคใหม่ถ้าเราคิดอยากจะซื้อที่อยู่นะคะ และต้องการความสะดวกสบาย ต้องการทำเลแบบกลางเมืองหรือ Prime Area เนี่ยค่ะ ทำให้เราเนี่ยต้องตัดสินใจซื้อเป็นคอนโดมิเนียมนะคะ และถ้างบไม่จำกัดนะคะ แน่นอนเราก็ต้องอยากได้ห้องที่ดีที่สุด แล้วก็มีการตกแต่งหรือใช้วัสดุที่ดีที่สุดหรูหราที่สุดใช่ไหมคะ ซึ่งห้องที่ดีที่สุดในคอนโดมิเนียมอะค่ะ เขาให้ชื่อว่า Penthouse ค่ะนะคะ ในวันนี้นะคะแนทจะมาพูดถึง Penthouse on Ground ค่ะ ซึ่งเกิดจากการสะสมประสบการณ์ในการเดินทางทั่วโลก ไปพักตามโรงแรมหรูนะคะ และได้ซึมซับนะคะ การตกแต่งหรือบรรยากาศความหรูหราของแสงนะคะ ของไฟหรือว่าวัสดุอุปกรณ์ที่เขาให้เอาไว้นะคะ เลยทำให้นะคะเป็นไอเดียของการทำ Penthouse on Ground ขึ้นค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะแนทจะพาไปชมค่ะว่า Penthouse on Ground เป็นยังไงนะคะ นี่แหละค่ะ คือ Penthouse on Ground ที่ Naz พูดถึงนะคะ ที่ว่าสร้างนะคะให้ความรู้สึกนะคะ Luxury นะคะ แบบฉบับของ Penthouse แต่สร้างบนที่ดินนะคะที่มีขนาดถึง 55 ตารางวาค่ะ และมีพื้นที่ใช้สอยมากกว่า 555 ตารางเมตรนะคะ และที่สำคัญนะคะ ยังมีที่จอดรถเป็นส่วนตัวได้ถึง 3 คันตรงนี้เลยค่ะ และเพราะว่าพื้นนะคะจดฝ้าเนี่ยให้ไว้ถึง 4 เมตรนะคะทำให้สามารถรองรับนะคะ การทำลิฟต์สำหรับยกรถขึ้นไปได้ในอนาคตอีกถึง 3 คัน รวมแล้วที่จอดรถมีได้ถึง 6 คันค่ะ คือชั้นล่างจอดเป็นรถตู้ได้นะคะ และชั้นบนเนี่ยเป็นรถเก๋งค่ะ เดี๋ยวเนสนะคะจะพาไปชมด้านในนะคะว่ามีความหรูหราแบบ Penthouse ยังไงนะคะ เชิญเลยค่ะทุกคน พอเราเข้ามานะคะที่โถงทางเดินนะคะ เราจะเห็นเลยว่ามันมีความโล่งนะคะ เพราะว่าจากเพดานนะคะ จนถึงพื้นเนี่ยนะคะมันมีความสูงมากกว่า 4 เมตรเลยค่ะทำให้เรารู้สึกเหมือนกับว่าเราอยู่ที่ล็อบบี้ของโรงแรมนะคะ หรือว่ารู้สึกเหมือนกับว่าเราเข้าไปในล็อบบี้ที่เป็นคอนโดมิเนียมแบบ luxury อะค่ะ อย่างนั้นเลยนะคะ แล้วพอเข้ามาปุ๊บนะคะ เราจะเห็นช่องแสงใหญ่มากเลยนะคะ เป็นการเล่นแสงให้แสงธรรมชาติเนี่ยเข้ามานะคะ และช่องแสงตรงนี้ค่ะ มันก็จะเปิดรับทำให้เรามองเห็นสวนแนวตั้ง แล้วก็เห็นสระว่ายน้ำด้วยนะคะ และที่สำคัญนะคะ แม้แต่บันไดตรงนี้นะคะ เขาก็เล่นช่องแสงนะคะ มีการเจาะนะคะ ให้มีแสงออกมา เนี่ยค่ะ เป็นการเล่นแสงนะคะ ธรรมชาติและแสงภายในให้เกิด ambience นะคะ แล้วถ้าพูดถึงฟังก์ชันเวลาที่เราเข้ามาในบ้านนะคะ เขาจัดฟังก์ชันไว้ดีมากตรงที่ว่าเขาวางนะคะ powder room อะค่ะ ไว้มุมนี้เลย ทำให้เกิดความสะดวกนะคะ พอคนเดินเข้ามาปุ๊บ หรือแขกเข้ามาปุ๊บ ก็สามารถเข้าห้องนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันนะคะ และสิ่งที่แนชอบอีกอย่างนะคะคือพื้นค่ะ ที่เขาให้รายละเอียดนะคะเขาใช้สีขาวเทานะคะ เพราะว่าสีขาวเทาของความรู้สึกหินอ่อนเนี่ยมันทำให้เราเนี่ยรู้เลยว่ามันหรูหรานะคะ เพราะว่าตามล็อบบี้โรงแรมหรือว่าคอนโดมิเนียมนะคะเขาก็จะใช้กันแบบนี้นะคะ เรารู้สึกเลยว่าเราเดินอยู่ในเพนท์เฮาส์นะคะ และที่สำคัญนะคะดูอุปกรณ์นะคะที่เขาให้ไว้นะคะ อย่างเช่นตู้ wine cellar นี้นะคะ สามารถนะคะใส่ขวดไวน์ได้เป็นร้อยกว่าขวดเลยค่ะเนี่ยสูงจดฝ้าเลยล่ะค่ะ Wine cellar ตู้นี้นะคะนอกจากนะคะใช้ประโยชน์ในการเก็บไวน์ที่แบบรักษาอุณหภูมิได้แล้วนะ อีกหน้าที่หนึ่งนะคะก็คือทำเป็น partition ได้ด้วย คือกั้นนะคะสายตาระหว่างการเดินเข้ามาจากบ้านนะคะ แล้วจะเข้ามาที่ห้องนะคะ ห้องอาหารตรงนี้ค่ะ มันก็เป็นส่วนกั้นนะคะทำให้เป็นสัดส่วนมากขึ้นนะคะ แล้วมาพูดถึงนะคะ มุมทานข้าวนะคะ หรือ dining area ตรงนี้ที่เป็นครัวฝรั่งเนี่ยนะคะ ที่น่าสนใจและอยากเล่าให้ฟังนะคะ ก็คือเครื่องครัวนะคะที่บ้านหลังนี้นะคะเลือกใช้ไว้นะคะ ก็คือเขาใช้นะคะของยุโรปหมดเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นครัวตรงนี้นะคะ เราใช้แบรนด์ของ Binova ค่ะ ซึ่งเป็นแบรนด์หรูเลยนะคะ มาจากอิตาลีค่ะนะคะ แล้วก็เครื่องครัวนะคะที่เป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าตรงนี้นะคะ หรือแม้แต่ เตาอบตรงนี้นะคะ เราใช้ยี่ห้อ Cooper Bush ค่ะ ซึ่ง Cooper Bush เนี่ยเป็นแบรนด์เยอรมันนะคะ ต้องบอกเลยว่าเป็นแบรนด์ High End ของเครื่องใช้ไฟฟ้าครัวเลยล่ะค่ะนะคะ และนะคะรายละเอียดที่เขาให้ไว้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเคาน์เตอร์นะคะที่ใช้หินนะคะ ที่เราเรียกว่าควอชนะคะ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยนะคะที่ใช้ไว้วางของได้เนี่ยเขาก็มีการเล่นแสงด้วยล่ะค่ะ มันทำให้เกิดอารมณ์ที่มีความรู้สึกว่าหรูหรานะคะ เหมือนกับเราเนี่ยอยู่ในโรงแรมเลยนะคะ และ ที่ เนสนะคะอยากจะให้ทุกคนดูในเรื่องนี้นะคะ ก็คือการให้รายละเอียดนะคะ คือ attention to detail ในการเตรียมปลั๊กนะคะ หรือแม้แต่ USB charger เป็นแบบเก็บไว้อย่างนี้ได้นะคะเวลาถัดจากโซนนะคะที่เป็น dining area นะคะ เป็นครัวยุโรป แล้วก็โต๊ะทานอาหารตรงนี้ที่นั่งได้ถึง 6 ที่นะคะ เราก็จะไปที่มุมของ รับแขกกันนะคะ หรือว่าเป็นมุมห้องนั่งเล่นตรงนี้นั่นเองนะคะ การจัดนะคะสัดส่วนเนี่ยลงตัวมากเลยนะคะ เพราะว่า ของที่ใช้ไม่ว่าจะเป็นโซฟาที่ใช้โค้งมนแบบนี้ค่ะ เราจะให้ความรู้สึกที่นุ่มนวลนะคะ และมีการเชื่อมต่อกัน และไม่ว่าเราจะนั่งอยู่ที่ห้องตรงนี้นะคะ หรือว่าเราจะนั่งที่โต๊ะทานข้าว หรือแม้แต่เวลาที่เราเดินเข้ามาในบ้านนะคะ เราจะมองเห็นสระว่ายน้ำด้านนอกเนี่ยนะคะ ที่เป็นจุดเด่นของบ้านค่ะ ถ้าใครได้มายืนตรงมุมตรงนี้นะคะ เราจะรู้สึกเลยว่า มีความรู้สึกโล่ง เพราะว่าเพดานของชั้นหนึ่งเนี่ยมีมากกว่า 4 เมตรเลยนะคะ ต้องเข้าใจว่าบ้านโดยส่วนใหญ่เนี่ยเพดาน 3 เมตรเนี่ยเราก็รู้สึกว่ามันเป็นเพดานที่สูงแล้วนะคะ ให้ความรู้สึกที่โปร่งแล้วนะคะ แต่พอให้เพดานนะคะไปสูงถึง 4 เมตรเนี่ยความรู้สึกของเราก็เหมือนกับห้องของเพนท์เฮาส์ในโรงแรมหรู หรือว่าเพนท์เฮาส์ในคอนโดมิเนียมนั่นเองนะคะนี่แหละค่ะคือไอเดียของการทำ Penthouse on Ground นะคะ เดี๋ยวให้ทุกคนนะคะ ดูบรรยากาศของรอบๆของชั้นนี้ไปอีกครั้งหนึ่งนะคะ สำหรับใครนะคะที่กังวลว่าถ้าจะซื้อ Penthouse on Ground หรือบ้านหลังนี้นะคะ แล้วความปลอดภัยเนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้าง เพราะว่าเป็นบ้านเดี่ยวนะคะ ที่อยู่ในย่านเอกมัย ไม่ใช่เป็นบ้านในโครงการ แล้วก็ไม่ใช่คอนโด ขอบอกเลยนะคะว่าไม่ต้องกังวลไปเลย เพราะว่าเพื่อนบ้านในซอยนี้นะคะ เป็นบ้านเก่าแก่นะคะ ที่มีฐานะดี คือเป็นเพื่อนบ้านที่ดีเลยนะคะ และอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญคือบ้านหลังนี้นะคะ มี CCTV นะคะ และระบบสัญญาณกันขโมยนะคะ จากบริษัท Maxwell ซึ่งเป็นบริษัทใหญ่นะคะ ที่มีชื่อเสียงและได้รับการยอมรับเกี่ยวกับเรื่องกล้องวงจรปิดและสัญญาณกันขโมยค่ะ มีหลายๆคนนะคะอาจจะแปลกใจว่าเฮ้ยบ้านลักษณะแบบเพนท์เฮาส์แบบนี้ แล้วส่วนของแม่บ้านล่ะ ที่ให้อารมณ์แบบบ้านผสมกับเพนท์เฮาส์คือยังไง ที่นี่นะคะเขามีจุดที่ซ่อนนะคะ ทางออกของ maid เนี่ยอยู่ด้านข้างของบันไดค่ะ ไอเดียดีไหมคะนะคะ เปิดออกมาปุ๊บก็คือเป็นส่วนของ maid quarter ค่ะนะคะ แล้วออกไปด้านหลังเนี่ยก็เป็นห้องน้ำของแม่บ้านนะคะ เดี๋ยวเราไปดูชั้น 2 กันนะคะ บันไดของที่นี่นะคะเขาใช้เป็นหินอ่อนนะคะ ให้ความรู้สึกที่หรูหราและรับกับพื้นของบ้านค่ะ และที่สำคัญนะคะ ใต้นะคะบันไดเนี่ยค่ะเขาเจาะช่องนะคะทำเป็นแสงนะคะเอาไว้นะคะ ให้เกิดแสงไฟขึ้นนะคะทำให้มีความรู้สึกที่หรูหราแม้ว่ากลางวันนะคะ เราก็จะรู้สึกนะคะว่ามันให้อารมณ์แบบอุ้ยเหมือนเราอยู่ในโรงแรมหรือในคอนโดอะค่ะ ชั้น2นะคะพอเราขึ้นมาปุ๊บนะคะ เราจะเจอพื้นตรงนี้นะคะ ที่เขาทำเป็นลายก้างปลาค่ะ ซึ่งไม้ที่เขาใช้เนี่ยก็คือ teak wood หรือว่าไม้สักนั่นเองนะคะ พอขึ้นมาชั้น2นะคะ เราจะต้องเซอร์ไพรส์นะคะ เพราะว่าบันไดตั้งแต่ชั้น2ขึ้นไปเนี่ยก็เป็นไม้ค่ะ ซึ่งก็คือไม้สักนั่นเองให้สีสวยมากเลยนะคะ และถ้าเราเดินมานะคะ ต่อเนื่องมาค่ะ มันก็จะเป็นห้องนอนใหญ่หรือ Master Bedroom นั่นเองค่ะ และความที่เขาใช้เป็นไม้นะคะ เป็นไม้สักแล้วก็ต่อเป็นลายก้างปลาเนี่ย มันให้ความรู้สึกเลยว่าอบอุ่นน่านอนนะคะ แล้วห้องเนี้ยเขาให้ขนาดไว้ใหญ่มากเลยนะคะ ไซส์เนี่ยเตียงที่ให้เนี่ยต้องบอกว่ามันเป็น super king size นะคะ ขนาดใส่เตียงแบบ super king size แล้วนะคะ ยังมีพื้นที่กว้างมากเลยค่ะ ที่เราจะวางนะคะ โซฟาหรือวาง daybed ก็ได้นะคะ เพราะห้องมันใหญ่มาก แล้วก็พอเราเดินต่อมานะคะ ด้านหน้าเนี่ยนะคะ เราสามารถมองเห็นวิวข้างนอกได้เลยล่ะค่ะ มีระเบียงนะคะ เราสามารถออกไปเดินได้นะคะ แล้วก็ห้องนี้นะคะ อย่างที่บอกมันเป็น master bedroom นะคะทุกคน เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมีทั้ง walk in closet นะคะ แล้วก็ห้องน้ำที่มีอ่างอาบน้ำด้วยค่ะ พอเราเข้ามาในห้องน้ำเนี่ยนะคะ เราจะเห็นเลยว่าทุกอย่างนะคะวัสดุอุปกรณ์ที่เขาให้เนี่ยเป็นแบรนด์นะคะ ยุโรปทั้งนั้นเลย ไม่ว่าจะเป็น Duravit นะคะ หรือว่า Grohe นะคะ และแม้แต่นะคะอ่างอาบน้ำเนี่ยเขาก็ใช้ยี่ห้อ Kush ค่ะ ซึ่งทุกอย่างเนี่ยนะคะต้องบอกว่าเป็นแบรนด์นะคะที่มีคุณภาพดีแล้วก็สำหรับการตกแต่งแบบที่เขาเรียกว่า Luxury เท่านั้นนะคะ แล้วก็ยังมีอ่างนะคะที่เป็นอ่างล้างหน้า His and Hers ด้วยล่ะค่ะ ก่อนที่เรานะคะจะเข้าห้องนอนพักผ่อนนะคะ เวลาที่เราเดินขึ้นมาที่ชั้น 2 เนี่ย เดินตรงกับบันไดปุ๊บเลยเนี่ย เราจะเจอห้องห้องหนึ่งค่ะ ที่เป็นห้องแบบ special เลยนะคะสำหรับการพักผ่อนนะคะ คือห้องนี้นั่นเองค่ะ เฟอร์นิเจอร์พวกนี้นะคะ เราเนี่ยให้หมดนี่เลยนะคะ โซฟายาวขนาดนี้คือสามารถปาร์ตี้นะคะ หรือว่าใช้เป็นห้อง Family Room สมาชิกได้ถึงแบบ 4 คน 5 คนได้เลยล่ะค่ะนะคะ แถมมีโซฟาที่เป็น L shape นะคะ ให้นอนเล่นได้ด้วยค่ะ และที่สำคัญนะคะ ติดทีวีนะคะ จอใหญ่ แล้วก็ยังมีนะคะเคาน์เตอร์ตรงนี้นะคะ ที่ทำเป็นเหมือนเตาผิงค่ะ แบบไฟฟ้านะคะข้างล่างค่ะ ห้องนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นห้องดูหนังฟังเพลงที่ดีมากๆเลยล่ะค่ะ แล้วถ้าดูหนังฟังเพลงเสร็จแล้วนะคะ เราอยากจะไปส่งลูกเข้านอนนะคะ ก็ทำได้นะคะ เพราะอยู่ใกล้ๆกันเลยนะคะ คือห้องนี้นั่นเองค่ะ ห้องนี้นะคะ ถือว่าเป็นห้องนอนเล็กค่ะ ที่มีห้องน้ำนะคะ มี shower อยู่เรียบร้อย แต่ถ้าเราไม่อยากทำเป็นห้องนอนนะคะ เราก็สามารถทำเป็นห้องทำงานได้เหมือนกันค่ะ ห้องนี้ก็เป็นห้องนอนอีกห้องนึงบนชั้น 3 ค่ะ ไซส์ก็คือใหญ่มากเลยนะคะ พอที่เราจะวางเป็นมุมนั่งเล่นหรือว่าเป็นโซฟาเล็กๆได้เลยล่ะค่ะ ห้องนอนทุกห้องของที่นี่นะคะ เขาจะมีทำเป็นตู้เสื้อผ้าไว้ให้ ซึ่งจะสูงนะคะ จากพื้นจดฝ้าเลยค่ะ เป็นการใช้ฟังก์ชันได้ครบเลยนะคะ และห้องน้ำทุกห้องของที่นี่นะคะ ไซส์เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นไซส์ที่พอดีพอดีเลย แล้วก็มี shower นะคะ จัดสัดส่วนไว้ลงตัวมากๆเลยล่ะค่ะ ห้องนี้นะคะเป็น multi purpose room ค่ะ หลายๆคนจะเห็นเลยนะคะว่าตรงนี้เป็นมุมเหมือนเป็นซิการ์หรือว่าเป็นดื่มวิสกี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่จริงๆแล้วเราสามารถทำเป็นห้องอื่นๆได้ ไม่ว่าจะเป็นห้องหนังสือนะคะ หรือว่าห้องนั่งเล่น หรือว่าเป็นห้องเด็กก็ได้นะคะ ซึ่งเขาเรียกว่ามันเป็นห้องที่เอาไว้เป็น spare นั่นเองนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็ชมบ้านมาถึงชั้นที่ 3 แล้วนะคะ ห้องที่นั่งอยู่นะคะก็เป็นอีกห้องนอนหนึ่งค่ะ ที่มีไซส์ขนาดใหญ่ไม่แพ้กับ Master Bedroom เลยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ จากที่เราดูกันนะคะ เราจะเห็นเลยว่าการออกแบบของที่นี่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นฟังก์ชัน หรือแม้แต่วัสดุอุปกรณ์นะคะ ให้ความรู้สึกเลยนะคะ เหมือนกับเราเนี่ยนั่งอยู่ในโรงแรมหรูๆหรือว่าอยู่เป็นเพนท์เฮาส์ที่เป็นระดับ super luxury เลยใช่ไหมคะ เพราะว่าเฟอร์นิเจอร์ที่เขาให้นะคะ คือเป็น top brand อย่างเช่นมาจากชนินอย่างนี้นะคะ หรือแม้แต่นะคะวัสดุที่เขาให้ไว้ในห้องน้ำนะคะ แบรนด์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Duravit นะคะ หรือว่า Geberit หรือแม้แต่ Grohe นะคะ หรือแม้แต่แบรนด์ในห้องครัวนะคะ เป็นแบรนด์จากยุโรปทั้งนั้นเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Kuppersbusch นะคะ หรือว่าเป็น Binova นะคะ หรือแม้แต่การออกแบบให้รายละเอียดการใส่ใจเล็กน้อยไม่ว่าจะเป็นการเตรียมปลั๊กไฟ หรือว่าช่อง USB อะไรต่างๆนะคะ เราเห็นเลยนะคะว่ามีความใส่ใจในเรื่องของ attention to detail มากๆ และอีกเรื่องหนึ่งนะคะที่น่าประทับใจก็คือเรื่องของแสงค่ะ ในการเปิดช่องแสงใหญ่นะคะ รับแสงจากธรรมชาติ แล้วก็มีแสงนะคะจากผนังชั้นหนังสือหรือว่าตามมุมต่างๆ เพื่อให้เกิดความรู้สึกที่เป็น ambience ของความโรแมนติก แต่ก็หรูหรานะคะ นี่แหละค่ะ คือการใส่ใจในเรื่องเล็กๆน้อยๆที่เป็นการออกแบบที่ต้องการให้บ้านหลังนี้ได้รับความรู้สึกที่หรูหราแบบเพนท์เฮาส์นะคะ แต่ก็รู้สึกนะคะอบอุ่นแบบบ้านนั่นเองค่ะ ยังมีจุดเด่นอีกที่หนึ่งนะคะ ที่เนสนะคะอยากจะพาทุกคนไปดู เดี๋ยวเราตามกันไปเลยค่ะ นี่คือ rooftop นะคะของที่นี่นะคะ ต้องบอกเลยว่าเราเห็นแสงนะคะของตึกรอบๆนะคะบรรยากาศโรแมนติกมากเลยค่ะ แล้วก็ยังเห็นพระอาทิตย์ตกดินนะคะ เป็นแสงสีทองชมพูชมพูนะคะต้องบอกเลยที่นี่เนี่ยเป็นหนึ่งในไฮไลท์นะคะของ Penthouse on Ground หลังนี้เลยล่ะค่ะ ที่อยากจะนำเสนอนะคะ นอกจาก area ตรงนี้นะคะ เราจะตั้งเป็นบาร์บีคิวอะไรก็ได้แล้วนะคะ และเขาก็ยังทำที่นั่งไว้นะคะ ให้สำหรับทุกคนเนี่ยมานั่งนะคะ วางนะคะ เครื่องดื่มอะไรต่างๆนะคะ วางอาหาร แล้วก็ปาร์ตี้กันต้องบอกว่ามันพร้อมมากๆเลยนะคะ ที่จะให้ทุกคนเนี่ยมา enjoy นะคะ กับ Penthouse on Ground หลังนี้ค่ะ เมื่อกี้ด้านนู้นนะคะ เป็นจุดที่เราเนี่ยสามารถปาร์ตี้แบบบาร์บีคิวหรือว่านั่งแบบนั่งเล่นกันคุยกันแล้วนะคะ อีกมุมนึงนะคะก็เป็นมุมของสนามนะคะ เป็นสนามหญ้านะคะ ที่เด็กๆเนี่ยสามารถมาวิ่งเล่นได้นะคะ หรือเรานะคะอยากจะมาเดิน relax ก็ได้ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาคุยกันนะคะ เรื่องรายละเอียดของ Penthouse on Ground หลังนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ Penthouse on Ground หลังนี้นะคะ สร้างบนเนื้อที่ดินนะคะ 55 ตารางวาค่ะ และมีพื้นที่ใช้สอยถึง 555 ตารางเมตร พวกเราลองจินตนาการกันนะคะว่า บ้านนะคะหรือว่าคอนโดมิเนียมนะคะ ที่อยู่ในย่านทองหล่อเอกมัย ที่มีพื้นที่ใช้สอยถึง 555 ตารางเมตรเนี่ย ควรจะมีมูลค่าเท่าไหร่ดีคะ คิดง่ายๆนะคะ คอนโดทั่วๆไปนะคะ ที่เราเห็นที่เป็นระดับ luxury เนี่ยนะคะ ยังไงนะคะ ราคาที่ดีที่สุดตอนนี้พูดถึงราคาที่ ต่ำที่สุดนะคะ เฉลี่ยเนี่ยประมาณสัก 300,000 กว่าต่อตารางเมตรนะคะ ลองคูณดูนะคะ ถ้าเป็นห้องขนาด 3 ห้องนอน 250 ตารางเมตรนะคะ ราคาก็จะไปใกล้ๆสักประมาณสัก 90 ล้านนะคะ ทีนี้เรามาคิดกันต่อว่า Penthouse on Ground หลังนี้นะคะ มีทั้งหมด 4 ห้องนอนนะคะ แล้วก็ยังมีห้อง Extra นะคะ ที่เป็นห้องอเนกประสงค์นะคะ และมีห้องแม่บ้าน มี maid quarter สามารถจอดรถได้ 3 คัน และยังทำนะคะลิฟต์ยกรถได้อีก 3 คัน รวมแล้วเป็น 6 คันนะคะ และก็มี rooftop garden ที่ให้เราชมวิวนะคะ ให้เราปาร์ตี้ได้นะคะ แล้วก็ให้เรานะคะสามารถนะคะจะมีที่วิ่งเล่นได้นะคะ และยังมีสระว่ายน้ำส่วนตัวให้ด้วย นอกจากนี้นะคะ จากที่เราชมกันแล้วนะคะเฟอร์นิเจอร์นะคะที่เราเห็นเนี่ย ให้ทั้งหมดนี้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโซฟานะคะ โต๊ะทานอาหารหรือว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าที่เป็นแบรนด์ยุโรปทั้งหมดนะคะ วัสดุที่อยู่ในห้องน้ำก็มาจากยุโรปทั้งหมดนะคะ ที่เราเห็นกัน ทั้งหมดนี้นะคะ ลองคิดกันเล่นๆว่ามูลค่าจะสักเท่าไหร่ดี เนสนะคะ ต้องบอกก่อนว่าใครที่มองหาบ้านในเมืองนะคะ ที่เดินทางสะดวกนะคะ จะไปขึ้นรถไฟฟ้าก็ง่ายนะคะ ขับรถไปทองหล่อก็แป๊บเดียวเองประมาณ 10 นาทีนะคะ หรือว่าจะออกสุขุมวิทแล้วเดินทางไปที่ต่างๆเนี่ยสะดวกมากเลย แล้วก็อยู่ใกล้โรงเรียนนานาชาติด้วยล่ะค่ะ สนนราคานะคะ มูลค่าของบ้านหลังนี้นะคะ เขาให้ไว้ที่ 78 ล้านบาทค่ะ ต้องบอกว่าคุ้มมากๆเลยนะคะสำหรับใครที่มองหาบ้านในเมืองค่ะ ถ้าใครนะคะที่สนใจนะคะชมบ้านหลังนี้นะคะ สามารถติดต่อนะคะ Naz และทีมงาน The Props ได้เลยค่ะ แล้วเราพบกันใหม่ในคลิปครั้งหน้านะคะ กดติดตามไว้นะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดนะคะ เรื่องราวดีที่แนสจะมาแชร์ หรือว่าติดตามนะคะ ไปดูบ้านหรือว่าสถานที่หรูหราแบบนี้อีกนะคะ